อรุณสวัสดิ์จ้าพี่น้องมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะมาทำอาหารกินกันเถอะง่ายๆเมนูง่ายๆนี่จ้าเนี่ยขนมปังชุบแป้งทอดเด้อจ้าเออส่วนประกอบก็มีไข่ใส่เห็ดพร้อมได้จ้าพี่น้องเห็ดแล้วก็ขนมปังแผ่นหนึ่งแล้วก็หัวหอมจ้านะเอาเครื่องปรุงผสมลงในถ้วยก็ใส่ซีอิ๊วขาวใส่หอยนางรมเติมนมลงไปหรือว่าจะใส่น้ำก็ได้จ้าเพราะว่ามันจะฝืดโพดเนาะมันจะนั่นโพดมาให้มันเป็นน้ำจักหน่อยเพราะเราใส่ขนมปังนะจ้าจากนั้นคนคนคนจ้าใส่พริกไทยด้วยเด้อนี่ คนคนโคเลโคเลโคเล จากนั้นเราก็เอาเห็ดเนี่ยจ้าเห็ดเนี่ยเก็บมาเห็ดมันปูละสับสับสับใส่ลงไปจ้าใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไปเอาเร็วๆนะยายนี่เอาคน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 อืมนอกเจ้าก็ได้ตามด้วยขนมปังที่หั่นเป็นไอ้สี่เหลี่ยมไว้นี่จ้ะพี่น้อง คนๆเนาะอันนี้ใส่ไข่หน่วยเดียวเด้อพี่น้องคันกินหลายคนก็ใส่สองหน่วยได้จ้ะถ้ากินผู้เดียวใส่หน่วยเดียวจ้ะเพื่อความประหยัดเนาะไข่มันก็แพงอยู่เด้หน่วยหนึ่งก็ห้าบาทหกบาทพู้นเด้ <laughs> เนาะเทิงอยากกินเทิงขี้ถี่จักอิหยังยายอันนี้ก็ได้เนาะเอาคนๆจ้าโคเลโคเลนะจ๊ะจากนั้นก็ตั้งกระทะขึ้นด้วยค่ะตั้งกระทะเราก็ใส่น้ำร้อนไว้รอไว้เอ้ยไม่ใช่น้ำร้อนสิน้ำมันหมูน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันนั่นละเอามาแล้วกันน้ำมันร้อนแล้วก็เทลงไปจ้าบาดนี้นะมันก็ฟดอ้อๆๆๆๆเนาะฟดนี่บ่แม่นเดือดเด้น้ำมันน่ะฟดอ้อๆๆๆๆนี่ก็บี้ๆๆๆให้แบบมันเป็นแบนเป็นแผ่นๆนะจ้านี่รอสักครู่นะคะใส่ไฟอ่อนจักหน่อยเด้อจ้าอันนี้ข้อยใช้ไฟแรงเนาะมันจะไปทางไหม้อะนะเนาะเอาไฟอ่อนๆแต่ว่ามันบ่ทันใจนะหิวเนาะฟ้าวแหมก็เลยใช้ไฟแรงรอให้มันข้างหนึ่งออกไปทางแข็งๆแล้วเราก็จั่งสิมาปิ้นเราก็ปิ้นเลยพี่น้องจากการปิ้นเรียบร้อยนะเอาขาดออกจากกันกับปานนั้นเอาปิ้นเรียบร้อยจ้าสีสันก็จะเป็นสีเหลืองสวยงามน่ากินเด้อพี่น้องกินกับ ketchup ketchup กับซอสมะเขือเทศอะจ้ะหรือซอสพริกก็ได้นะจ๊ะแล้วแต่มักค่ะน้ำจิ้มไก่ก็ดีจ้าพี่น้องเมนูง่ายๆเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีจ้ามามากินนำกันจ้า